ดอกเตอร์เหยิน Channel ช่องกีฬาน้องใหม่ ฝากกด subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกครั้งกับช่องด็อกเตอร์เหยิน Channel ครับเมซุต โอซิลครับถูกเสนอขายให้กับยูเวนตุสถึง ห้า ครั้งครับในช่วงขวบปีที่ผ่านมาครับซึ่งนี่ครับก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องแปลกแต่อย่างใดครับเพราะว่ายูเวนตุสเนี่ยมีคริสเตียโนโรนัลโดครับซึ่งเคยประสบความสำเร็จมาแล้วครับในการเล่นร่วมกับโอซิลครับโรนัลโดครับเคยกล่าวเอาไว้ครับหลังจากที่เรอัลมาดริดเนี่ยตัดสินใจปล่อยโอซิลไปให้กับอาร์เซน่อลครับว่าดาวเตะชาวเยอรมันคนนี้นี่แหละครับที่รู้ใจเขาดีที่สุดครับโอซิลครับรู้ครับว่าโรนัลโดเนี่ยจะเคลื่อนที่อย่างไรครับและจะไปตรงไหนการย้ายออกจากถิ่นซานติอาโกเบอร์นาเบลเนี่ยของโอซิลครับสำหรับโรนัลโดแล้วเนี่ยมันคือเรื่องที่น่าเศร้าครับพวกนายยังจำตอนเขาเล่นกับโรนัลโดได้ไหมมันเหลือเชื่อสุดๆผู้ใช้โซเชียลมีเดียครับนามว่าควรครับกล่าวเปิดหัวครับแสดงความหวังครับว่าจะได้เห็นทั้งคู่ครับกลับมาเล่นร่วมกันอีกครั้งครับเขาจะเป็นกำลังเสริมที่ดีมากๆฉันอยากเห็นโอซิลที่ยูเว่วะฉันอยากเห็นเขาเล่นกับ ซี อาร์ เซเว่น อีกรอบใช่เลยเราต้องการเขาซื้อโอซิลมาเถอะกองกลางจะได้มีความคิดสร้างสรรค์บ้างทุกคนต่างทราบดีครับว่ายูเว่เนี่ยมีปัญหาไม่น้อยเลยทีเดียวครับกับการสร้างสรรค์เกมในแดนกลางครับยิ่งโดยเฉพาะครับตอนที่พวกเขาเนี่ยต้องเล่นกับทีมเล็กๆครับที่มาตั้งรับสู้ครับยูเว่ของปีร์โล่เนี่ยมักทำคะแนนหล่นครับให้เห็นอยู่เป็นประจำครับกับสโมสรอย่างโครโตเน่เฮลัสเวโรนาหรือแม้แต่เบเนเวนโตครับการเจอทีมเล็กๆที่ชอบมาตั้งรับลึกโอซิลจะมีประโยชน์มากในขณะเดียวกันแรมซี่ก็จะได้พักบ่อยขึ้นแต่ปัญหาเพียงอย่างเดียวก็คือค่าเหนื่อยซึ่งควรจะลดลงมาหน่อยในช่วงที่วิกฤตแบบนี้นายทันเวียครับผู้ใช้โซเชียลมีเดียกล่าวครับโอจีอัตนั่นครับเป็นอีกคนครับที่เชื่อว่าโอซิลเนี่ยจะทำออกมาได้ดีครับกับระบบการเล่นที่ปีโลให้ความคลั่งไคล้ครับโดยเฉพาะครับระบบ สี่ สี่ สอง กับ สาม ห้า สอง ครับโอซิลน่ะเหรอเขายังเล่นในกับทีมใหญ่ได้ สองถึงสาม ปีถ้าใช้โอซิลในบทบาทกองกลางตัวรุกในระบบ สี่ สี่ สอง หรือ สาม ห้า สอง โรนัลโดจะยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำมีแฟนบอลยูเวนตุสครับหลายคนครับที่อยากให้โอซิลเนี่ยมาเล่นกับทีมรักของตัวเองครับแต่ในขณะเดียวกันครับก็มีความคิดเห็นของแฟนบอลครับที่ไม่อยากได้โอซิลเหมือนกันครับมีแฟนบอลรายหนึ่งครับซึ่งใช้ชื่อว่าอัลคาเรอร์เซเว่นครับเขาถึงกับงุนงงครับว่าทำไมจึงมีแฟนบอลยูเว่เนี่ยมากมายเหลือเกินครับอยากได้โอซิลเข้าไปร่วมทีมทั้งที่ทีมครับมีอารอนแรมซี่อยู่แล้วครับพวกเขาคิดว่าโอซิลดีกว่าแรมซี่จริงๆเหรอโอ้ my god มีหลายคนครับเข้าไปตอบความคิดเห็นครับแต่ว่าผมจะยกความคิดเห็นของ No Exam Seal โควิด สิบเก้า ครับเป็นอีกคนนึงครับที่มองว่าการเอาโอซิลเข้ามาเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับเราไม่ได้อยากได้ตัวแทนของแรมซี่สักหน่อยแต่ว่ามันเป็นเพราะอาการบาดเจ็บของเขานี่แหละมันควรมีใครสักคนหนึ่งอย่างเช่นโรดิโกเดอร์ปอลหรืออย่างโซบอตไล ไม่ใช่เอาตัวแก่แบบโอซิล แรมซี่คือนักเตะที่สร้างสรรค์เกมได้เก่งที่สุดของพวกเรา เพราะเขาจ่ายบอลจังหวะสำคัญได้ถึง สอง ครั้งต่อเกม แถมยังปะทะต่อเกมได้สูงที่สุดเป็นอันดับสอง แรมซี่สำคัญต่อทีมของเรามาก เขาเชื่อมบอลในแดนกลางกับแดนหน้าได้อย่างยอดเยี่ยม และมันสุดยอดทั้งการเล่นเกมรุกและเกมรับ แรมซี่เก่งกว่าโอซิลอยู่แล้วในฟุตบอลณตอนนี้ ฟุตบอลไม่ใช่แค่เรื่องของการสร้างสรรค์โอกาส เหตุผลหลักเลยที่โอซิลถูกตัดหางปล่อยวัดจากโค้ชสามคน คือเขาเล่นเหมือนคนขี้เกียจทั้งไม่วิ่งแถมยังไม่ช่วยเกมรับ ความคิดเห็นของ About Juve ครับระบุสั้นๆแต่ได้ใจความดังนี้ครับ น่าเสียดายแต่สำหรับเขามันหมดแล้ว อีกหนึ่งความคิดเห็นครับของอิลเรกครับ อันนี้ได้ใจความและแขวะโอซิลใส่เต็มๆเลยครับ มันคืออารมณ์ของแฟนบอลครับที่ไม่อยากได้โอซิลเข้ามาครับ ไม่ว่าโอซิลเนี่ยจะเคยทำผลงานได้ดีขนาดไหนหรือว่าเก่งมากขนาดไหนก็ตามครับเราไม่ต้องการนักเตะที่อยากเล่นฟอร์ตไนท์มากกว่าสนใจฟอร์มทีมของตัวเอง หรืออย่างนายคาตูครับเชื่อว่าครับการที่ยูเวนตุสเนี่ยปฏิเสธโอกาสในการซื้อโอซิลทั้ง ห้า ครั้งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของฟุตบอลครับ หากเรื่องที่อาร์เซนอลแบนโอซิลเพราะถูกกดดันจากรัฐบาลจีนคือเรื่องจริงยูเวนตุสจะไม่ซื้อเข้าแน่ๆ โอ้ my god ยูเว่ก็มีแฟนบอลมหาศาลเหมือนกันนะในประเทศจีนเนี่ยแฟนบอลยูเว่ครับเป็นกังวลเช่นกันครับกับเรื่องค่าเหนื่อยของโอซิลครับที่ได้รับปีละ สิบหกจุดแปด ล้านปอนด์ครับหรือราว สิบแปด ล้านยูโรครับอย่างนาย ดี เอส ที เอ็น ครับซึ่งเชื่อว่ามันจะเป็นการดีไม่น้อยครับถ้าโอซิลครับยอมรับค่าเหนื่อยที่ราวๆ หกถึงเจ็ด ล้านยูโรต่อปีครับนี่จะทำให้ครับเส้นทางในอาชีพการค้าแข่งของโอซิลเนี่ยกลับมาสวยงามอีกครั้งหนึ่งครับอย่างนายแคชิติสครับนี่ก็ยังเชื่อครับว่า playmaker ชาวเยอรมันเนี่ยครับยังมีเวลาพิสูจน์ตัวเองครับแม้จะเหลือไม่มากแล้วก็ตามครับน่าจะคว้าโอซิลเข้ามาเหมือนกันนะถ้าเขาไม่อยากได้ค่าเหนื่อยมากนักเนี่ยสำหรับเขาแล้วมันยังพอมีเวลาอีกสองปีแต่กระนั้นครับก็มีอีกหนึ่งความคิดเห็นครับก็บอกครับว่าเห็นด้วยครับที่โอซิลเนี่ยยังมีเวลาอีกสองปีครับแต่ว่าไปพิสูจน์ตัวเองกับที่อื่นดีกว่าครับที่ไม่ใช่ยูเว่ครับและนี่ครับก็คือความคิดเห็นของแฟนบอลครับยูเวนตุสครับที่มีต่อโอซิลครับชัดเจนครับว่าอยากได้หรือเปล่านะครับซึ่งความคิดเห็นส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นไปในเชิงที่ไม่ค่อยดีครับแฟนบอลที่ประเทศไทยล่ะครับอยากได้โอซิลมาหรือเปล่าครับหรือว่าปล่อยไปที่อื่นดีกว่าครับแหมปล่อยปล่อยโอซิลไปนะครับมาพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับส่วนคลิปพูดคุยเรื่องแท็กติกครับขณะนี้เนี่ยผมกำลังดูแนวทางของหลายๆช่องอยู่ครับเพื่อนำมาปรับใช้กับช่องของตัวเองครับเพราะรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยดูแล้วเนี่ยคลิปเนี่ยนานเกินไปหน่อยครับพยายามจะหาวิธีเพื่อรวบรัดครับทำให้คลิปเนี่ยเหลือเวลาไม่ถึงสิบนาทีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ